สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม 606 Fake News Game นะคะ เป็นเกมแนวคล้ายๆ Visual Novel นะคะ เป็นแนวแชทอะไรอย่างเงี้ย ให้เราอ่านเนื้อเรื่องแล้วก็เลือกตอบคำตอบของเราเองนะคะ เป็นเกมที่ทำขึ้นมาเพื่อให้เรารู้จักแยกแยะข่าวสาร ก็มาเริ่มเกมกันดีกว่า ก่อนเริ่มเกมมาลองวัดกันสักหน่อยว่าคุณรู้หรือไม่ว่าข่าวไหนเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอม นี่ อุ้ยนี่ไง ไอ้หมึกบูริงอ่ะ นี่ อันนี้จริงๆนะ เป็นหมึกบูริงจริง กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ก็แชร์มาจาก ถ้าแชร์มาจากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็น่าจะเป็นข่าวจริงนะคะ อันนี้ไม่รู้อะ จริงมั้ง <laughs> ภูเขาไฟที่อินโดกำลังปะทุ มันไม่เห็นมีแหล่งข้อมูลเลยอะ ปลอมแล้วกัน นี่มีแหล่งที่มา มีลิงก์ข้างล่าง มติชน น่าจะได้นะ น่าจะข่าวจริง วัตถุดิบสีขาวชนิดตามมีกลิ่นฉุน ของแอมโมเนีย เกลือแอมโมเนียมคาร์บอเนต อ้าว แอมโมเนียมคาร์บอเนตมันเป็นเกลือด้วยเหรอ สูตรยังเขียนหยาบๆเลยเธอ ไม่มีแหล่งที่มานะคะ น่าจะปลอม อุ้ย 45 ไปผิดอันไหนเนี่ย เอาเป็นว่าก็พอได้นะ ในขณะที่เรากำลังตามหาความจริง ความลวงก็ตามล่าเราอยู่เช่นกัน ดูรูปอะไร ไปถ่ายอะไรที่ตลาด ทุกคนเวลาขึ้นลิฟต์อย่ากดย้ำหลายรอบนะ กดครั้งหนึ่งนี่ค่าไฟ7บาทเลยนะ อย่างแพง แบมเขาให้ สลับกันชัวร์ นี่ไม่ใช่เกมผีใช่ไหม ขึ้นลิฟต์ไม่เจอผีใช่ไหม แค่ข่าวแล้วเนาะ <laughs> 606 Fake News Game อ้าว เฮ้ย นี่มันโทรศัพท์ใครกันเนี่ย หรือว่าตอนที่เราเดินชนกับใครสักคนตรงหน้าลิฟต์ เราไปสลับโทรศัพท์กับเขามา แย่แล้วอ่ะ แต่มีข้อมูลสำคัญสำคัญอยู่ในนั้นเพียบเลยอ่ะ เราต้องเอาโทรศัพท์ของเราคืนมาให้ได้ แต่ว่าแล้วเราจะต้องไปเอาคืนมายังไงอ่ะ สงสัยต้องเช็คก่อนว่าใครเป็นเจ้าของโทรศัพท์เครื่องนี้ กดเพื่อปลดล็อก ใส่รหัสทำไมอ่ะ ลืมรหัส เวลา บวกรูป นี่เหรอ แต่รหัสมัน3ตัวแต่มัน4ตัวไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่อะ ไม่ใช่ มัน เดี๋ยวนะ เฮ้ย 606 นี่คือเจ้าของโทรศัพท์หรือเปล่า เขา <laughs> กำลังจะถามว่าเข้ามาในเครื่องเราควรเช็คอะไรเขาแชทเด้งมาเลยนะคะ เป็นกลุ่มแชทห้องหรือเปล่า เมื่อเขาไม่รักเราก็อย่าไปรักเขา ดู <laughs> แบบตั้งใจเรียนกันทุกคนเลยเนาะ พี่แว่นเขาทักมา เฮ้ย ทุกคนมีใครเห็นแว่นเราปะ เอางี้แล้วกัน ขอโทษนะ ต้องการความช่วยเหลืออย่างหนึ่งอะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งดิ เรามีเรื่องด่วนมากอะขอถามมาก่อนนะ มีใครเห็นแว่นเราบ้างปะ ไม่ฟังเลย เนาะ มีถ่ายรูปมาด้วย แว่นติดเครื่องติดตามแบบโคนันไหม จะได้หาง่ายๆ ถอยแว่น 5,000 แล้วที่ยืมไป200เมื่อไหร่จะคืนน่ะ เราก็มีเรื่องด่วนนะ ฟังกันหน่อยสิ เฮ้ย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  นายเจออ่ะนี่เราพิมพ์นี่ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ ไม่มีใครเห็นข้อความเลยเหรอ ข้างหลังนั่นครูแบงค์ปะ ครูแบงค์ไหนอะ นั่นดิแบงค์ไหนวะ ครูแบงค์ที่สอนอิงไงเข้าเรียนบ้างปะเนี่ย ไร จะพิมพ์ทีละคำทำไม ได้โปรดสนใจกันหน่อย มีใครเห็นแชทฉันไหมฮัลโหล เน็ตไม่ไปเหรอ ส่งไม่ไปหรือเปล่า สนใจเรื่องแว่นเราก่อน อย่าเพิ่งสนใจเรื่องครูแบงค์ดิ อ้าว พาเข้าโรงแรมแล้ว ใช่เหรอ มันเดินเลยไปก็ได้ไม่ใช่เหรอ แก้มแก้วน่ารักจัง เสือแบงค์เหรอ ล่าเหยื่อกลางวันแสกๆ ถ้าสอนเรื่องนี้จะตั้งใจเรียนเลยอ่ะ ครูแบงค์เขามีแฟนแล้วเหรอ หมดกำลังใจเรียนแล้วอ่ะ อ้าว ชอบครูกันบ่ เอาเกรดอังกฤษของครูคืนไปเลยค่ะ ใครจุดธูปเรียกฉัน แล้วนางนี่มันเป็นใคร ชอบครูกันทั้งนั้นเลยสรุป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเรื่องแว่นเราอ่ะ อย่าเพิ่งขัดดิ เรื่องกำลังไหลเลย อ่ะ ไง โดนเมินพอกันแหละเราอ่ะ ผู้หญิงดูคุ้นๆว่ะ ใครอ่ะ มันจะพิมพ์ทีเดียวมันขยันกดส่งจังวะ มันเป็นใครฉันจะไปตบ ตายแล้ว คล้ายๆเพื่อนในห้องด้วย นี่เราต้องมานั่งดูเขาคุยกันเหรอเนี่ย เขาดูเขาเมาส์ครูกันเหรอ ไม่เอาดีกว่า ไม่ชัวร์ พูดไปมั่วๆมันไม่ดี เฮ็ดให้อยากแล้วก็จากไป ใคร มา เดี๋ยวนี้ กินอะไรเข้าไปต้องคายออกมา อีนิว อีนิวคือใคร เฮ้ย นิวห้องเราอะนะ นิวทำไมทำแบบนี้อะรับไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว ยิ้มอย่ามั่วพูดแบบนี้นิวเสียหาย ก็แค่บอกว่าเหมือนอะแล้วตะกี้ก็บอกให้ฉันคายเองนะน้ำหนึ่ง ทุกคนใจเย็นๆกลับมาที่เรื่องแว่นเราก่อน เรายังหาแว่นไม่เจอเลยนะ โอ้ยอีแว่น เรื่องแกไว้ก่อนเลย คนกำลังเครียด นิวแกมาเคลียร์ดิ เออ มันยังไงอะนิว จริงแบบที่อิมพูดปะ ยังไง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  หรือที่แกได้ top อังกฤษก็เพราะ ครูแบงค์นิวเนี่ยนะได้ top อังกฤษ ปกติซ่อมพร้อมกันตลอดอะ เออดิ เพิ่งรู้เหรอ โจมันเข้าเรียนซะที่ไหน อย่าบอกนะว่านิวเอาตัวเข้าแลกอะสุดว่ะ เบาหน่อยโจ นี่ก็เพื่อนนะเว้ย แล้วนิวไปไหนอะมันอ่านปะเนี่ย แต่ตอนอีนิว top อังกฤษฉันก็สงสัยนะเว้ย ปกติให้มันท่อง A ถึง Z อะยังท่องได้แค่ตัว J เลย หลังจากนั้นมั่วตลอด อ้าว นิวมันไม่ได้อ่านหรือมันโกรธที่พวกเราไม่ตอบมันนะ โกรธที่พวกเราไม่ตอบ เอ๊ะ โทรศัพท์ที่เราเล่นอยู่นี่ของนิวหรือเปล่า เออ เงียบไปเลยอะ เดี๋ยวนะ นี่เรามาเจอเรื่องดราม่าอะไรกันมาเนี่ย อุ้ย บักอีหยังโทรมานี่
ฮัลโหลนิว เรื่องที่เพื่อนพูดกันอะมันจริงหรือเปล่า นี่มันเกี่ยวกับเรื่องที่นิวไม่รับสายเราด้วยใช่ปะ ว่าไงนิว
ไม่รับอะไรก็เพิ่งรับอยู่นะ
นิวเป็นอะไรอะ ทำไมไม่พูด
พูดแล้วบ่ได้ยินเองบ่
หลายวันแล้วนะ โทรไป
สงสัยลำโพงโทรศัพท์มันเสีย
ก็ไม่รับสาย
มันตกตอนสลับกัน
ฮัลโหล นี่นิว ได้ยินเราปะเนี่ย นิว
ได้ยินอยู่นะ
นิว
<laughs>
โอเค จะเอาแบบนี้ใช่ปะ งั้นไม่ต้องมาคุยกันอีกเลย
วางไปแล้ว ดูเหมือนว่าเจ้าของโทรศัพท์เครื่องนี้ น่าจะเป็นผู้หญิงที่ชื่อว่านิวนะ เยี่ยม ได้เบาะแสมาแล้วหนึ่งอย่าง เจ เจตรินหรือเปล่า ทำไมทำแบบนี้อ่ะ เราทำอะไรผิดเหรอ โกรธอะไรบอกมาดิ ทำไมถึงไม่พูดอ่ะ คนที่โกรธควรเป็นเราปะ ไม่เห็นหน้าแล้วตีโพยตีพายทำไมเล่า บอกมาดิว่าคนในรูปนี่ไม่ใช่นิวใช่ปะ หรือว่าที่นิวหายไปก็เพราะเรื่องนี้อ่ะ2 วันแล้วนะ โทรไปก็ไม่รับ ไม่โทรกลับ แล้วนี่จะอ่านอย่างเดียวไม่คิดจะตอบอะไรเลยเหรอ เราเสียใจมากนะนิว เราทำอะไรผิดอ่ะ นิวทำเหมือนว่าเราไม่มีตัวตนอ่ะ บอกมาดิว่าต้องทำยังไงอ่ะ เราถึงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม นิวบอกเรามาดิ ร้องเฮ็ดยัง เมื่อกี้ยังบอกบอกคุย อะไร กดดูรูปได้ไหม บออ้าวได้ อ้าวนิวเป็นคนพิมพ์นี่ สงสัยเหรอ ว่าเราได้เต็มวิชาครูแบงค์ได้ยังไงอะ ความลับเทคนิคส่วนตัวบอกใครไม่ได้ เฮ้ย อ้าว ยังไง เจเขาก็น่าจะเป็นแฟนนิวใช่ไหม มีแฟนแล้วเขาไม่ไปหาครูหรอกมั้ง แก้มแก้วแกไปเอารูปนี้มาจากไหนอะ นั่นดิ ของปลอมเปล่า บอกไม่ได้ว่ะ นี่แปลว่านิวไปมีอะไรกับครูแบงค์จริงๆใช่ปะ ทำไมนิวทำกับเราแบบนี้อะ ทำไมห้องแชทมันเพิ่มทีอันวะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ทำไมกลุ่มแชทนี้มันดูน่าสงสัยจัง ต้องมีเบาะแสอะไรแน่ๆ ลองย้อนไปดูแชทเก่าๆในกลุ่มนี้ดีกว่า อ๋อ ไม่ต้องแล้วค่ะ เราสายเผือกสะเอะเลื่อนขึ้นไปแล้วจ้ะภารกิจสืบหาต้นตอของภาพแชทที่ถูกแชร์ในกลุ่ม มีอันนี้ด้วยเหรอ อันนี้เป็นห้องแห่งความลับนะคะ อันนี้คือแชทที่เราต้องดูนะ อยากรู้ว่าในห้องแชทมันมีใครบ้าง เหมือนจะมีแค่อีมน้ำหนึ่งแล้วก็นิวนะคะ ตรงนี้เป็นแชทที่โดนแคป ไปงั้นก็ต้องเป็นหนึ่งในสองคนนี้แม่น้ำหนึ่งก็อิม โอเคแชร์ข้อมูลเรียบร้อย ต้องรีบบอกก่อนว่าเราไม่ใช่นิวอ่ะ นี่ไม่ใช่นิวอ่ะ โอเคไม่เชื่อสินะ ดูเหมือนจะไม่มีใครเชื่อเราเลย ก็ตามน้ำไปก่อนแล้วกัน เราเปลี่ยนจากสืบอะไรแบบนี้เป็นโทรหามือถือตัวเองไหมเราโทรเข้ามือถือตัวเองน่าจะเจอง่ายกว่านะคะคนชื่อนิวน่ะ แก้มแก้วได้รูปนี้มาจากใครอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ฉันนะ ไม่ใช่ฉัน แชทส่วนตัวว่ะ ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะสาบานได้เลยนะนิว นิวฉันว่าน้ำหนึ่งต้องเป็นคนแคปข้อความแกส่งให้เพื่อนๆแน่ๆเลยว่ะอ้าวน้ำหนึ่งก็ทักมา ชื่อโคตรเพราะน้ำหนึ่ง เฮ้ยนิวฉันสงสัยว่าเป็นฝีมืออิมว่ะที่เป็นคนแคปแชทไปปล่อยอะ อะไรอะ ดูดิครูแบงค์กับอีนิวเหมือนแฟนกันไหม เฮ้ยหน้าแบบแนบเลยอะ มุมกล้องหรือเปล่า ทำไมรูปคนปกติจะถ่ายรูปภาพใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ นิวดู happy ว่ะ สรุปว่าจริงใช่ไหมอะ ทีแรกก็คิดว่าขำๆ fail อะ <laughs> ไข่ตุ้ม แอบแซบ สรุปว่านิวมันเอาตัวเข้าแลกเกรดจริงๆเหรอวะ เฮ้ยเพื่อนๆใจเย็นก่อนฟังนิวมันก่อนไหมอะก็ถึงตอนนี้มันยังไม่พูดอะไรเลยสักคำก็แปลว่าจริงปะวะ จำนนต่อหลักฐานนะดิ เออถ้าไม่จริงก็พูดอะไรหน่อยดิ หรือมันยังไม่อ่านแชทยังรีดไม่ครบเลยนี่ เฮ้ยนึกอะไรออกอย่างนึงอะ ตัวแล้วเนี่ย ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่คุยอยู่แน่ๆเลย ความหักมุมเนี่ย โอเค ร้านนี้เบคอนอร่อยเราเคยไปว้า เปลือง 4G เปลี่ยนเป็น Wi-Fi เลยลูก ไร้สาระอีกนานชัดเนี่ย กาลเทศะหน่อยแว่นสถานการณ์กำลังตึงเครียดนะเว้ย แต่ออกจากกลุ่มเลยไหม ว่าแต่มีใครเจอแว่นเราปะเนี่ยนี่เรามองอะไรไม่เห็นเลยอะ มองไม่เห็นแต่ก็ยังพิมพ์แชทได้นะ เราเป็นคนมีความพยายามไง ไปพยายามหาแว่นดีกว่าพยายามคุยกับพวกนี้ไม่ไหวหรอกไม่ได้เรื่องอะไรเลย นิวรูปที่แกนั่งเบียดกับครูแบงค์อะคุ้นๆว่าแกเคยเอาให้ดูมันน่าจะยังอยู่ในมือถือแกนะมือถือ ลองเช็คแกลเลอรี่ดูดิ ถ้าเจอแล้วส่งมาให้หน่อย ข้อมูลนี้น่าสนใจ เดี๋ยวลองไปดูที่แอปแกลเลอรี่ ว่ารูปที่น้ำหนึ่งพูดถึงอะมีอยู่จริงหรือเปล่า จริงๆไม่ต้องมีภารกิจแบบนี้บอกก็ได้นะแต่ว่าไม่ได้ใช้ความเป็นนักสืบเลยอะ <laughs> เนี่ยดูดิมันจะมีภารกิจบอกว่าเราต้องทำอะไรบ้าง แล้วหนึ่งไม่ทำอะไรอ่ะดูข่าวได้ไหม What คล้ายๆไอ้ไข่เหรอใช่ไหม นี่ไงเราแชร์รูปอื่นได้ไหม ได้เหรอนี่คือนิวเหรอน่ารักจัง นี่ไงมันก็ไปกันตั้งหลายคนนี่ ภาพมันก็ไปตั้งหลายคนมันตัดภาพจริงๆด้วย นี่ไงมีอยู่จริงๆด้วยความจำฉันสุดยอดเลยเนี่ย thank you มากนะแก อิมจำรูปนี้ได้ปะ ทำไมหรอ นี่มันภาพปาร์ตี้ชาบูที่ครูแบงค์พาคนที่สอบอิงได้ top 5คนแรกไปฉลองแล้ว มันแปลว่าแกเป็นคนส่งรูปนี้เข้าไปในกลุ่มห้องไงเพราะวันนั้นแกก็ไปด้วย แกได้ที่2ส่วนอีนิวได้ที่1แล้วทำไมต้องเป็นฉันน่ะ วันนั้นก็ไปกินกันตั้งหลายคน อาจจะเป็นใครก็ได้ หรือแกนั่นแหละที่ทำแล้วมาโบยฉันฉันจะทำได้ยังไงวันนั้นฉันไม่ได้ไป ถึงแกไม่ได้ไปแกก็ทำได้เพราะแกเองก็มีรูปนี่ ก็ฉันเพิ่งขออีนิวมาเมื่อกี้ ไม่เชื่อแกลองถามมันเลย นิวแกบอกอิมมันไปดิอย่าเอาแต่ลีดแล้วไงอ่ะ แกอาจจะมีรูปอยู่แล้วแล้วทำทีเป็นไปขอมันเพื่อให้มันเชื่อใจของแบบนี้ให้ใครก็ทำได้ โอ้ยแกอ่านการ์ตูนเยอะไปแล้วแล้วอีกอย่างนะอีนิวก็เพื่อนฉันจะใส่ร้ายมันเพื่อ ก็แกอิจฉาที่นิวมันได้ใกล้ชิดครูแบงค์ของแกไง มโนใหญ่ละอิม ที่แกยังมโนว่าฉันเป็นคนใส่ร้ายนิวเลยโกรธว่ะ นิวแกจะเชื่อใครฉันหรือมันคิดดีๆนะนิว ฉันเนี่ยนะจะใส่ร้ายแก เหนื่อยจะเถียงว่ะ เอางี้นิวแกลองไปเช็คดูในแชทอิมฉันมั่นใจว่ามันต้องมีรูปนี้ ซึ่งแปลว่ามันนั่นแหละตัดต่อรูปส่งเข้าในกลุ่ม อย่าเช็คแต่ของฉันนะเว้ยนิวเช็คของน้ำหนึ่งมันด้วย คิดว่าอิมเป็นคนทำ เพราะไม่ได้คิดว่าแบบเป็นเรื่องไอ้นี่ โกรธที่ไปเข้าใกล้ครูใกล้ชิดครูนะคิดว่าเป็นเรื่องนิวอ่ะไม่น่าจะฉลาดกว่าอิมเว้ย แต่ว่าไปสอบได้ top อิมก็เลยได้ที่2ถ้าเกิดว่านิวไม่ได้ top อิมก็ต้องได้ที่1ถูกปะ ขอดูแชทน้ำหนึ่งก่อน น้ำหนึ่งตกอิงนะ แล้วก็ขอแค่ให้ถ่ายรูปครูแบงค์ไปให้ ต้องไปดูแชทอิม นี่ไง รูปนี้เราแคปมาจากแชทเก่าๆของอิมอ่ะ นี่ไงหลักฐานอีอิมเขาขอโทษโอ้โหสติกเกอร์เต็มเลย ทำงี้ทำไมวะอิมนิวมันก็เพื่อนเรานะเว้ย ก็อะไร ก็ฉันสงสัยจริงๆนี่ ว่ายิวมันท็อปอิงได้ไงอะ ปกติมันโง่จะตาย บูลลี่เพื่อนนะเว้ย บูบี้ บูบี้ นิวโดนบูบี้ โทษ แค่สงสัยเพื่อนต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ มันไม่ใช่แค่นั้นนะดิ มีอีกเรื่องที่ฉันคาใจ อะไรอีกอะ ฉันโกรธที่มันได้ครูแบงค์ไปอะ อ้าว อิม ครูแบงค์ของฉันเว้ย ของแกซะที่ไหน ตอนนี้มันเป็นของนิวไปแล้ว ใช่ไหมนิว พูดมาสิ นิวบอกมาดิว่ามันไม่จริงอะ เท่าที่รู้จักกันมาถึงแกจะโง่แต่ฉันว่าแกไม่แรด น้ำหนึ่ง ไม่รู้ละนิว แกต้องไปพิสูจน์ความจริงมาให้ได้ ว่าผู้หญิงที่เข้าโรงแรมกับครูแบงค์ไม่ใช่แก แกต้องล้างมลทิน เข้าไปสารภาพความจริงในห้องใหญ่ก่อนเลย ว่าแกเข้าใจผิดเรื่องไอ้นิว ก่อนที่เพื่อนเราจะเสื่อมเสียไปมากกว่านี้อ่ะ ถ้าฉันสารภาพ ฉันก็เป็นคนเสื่อมเสียดิ อิม ก็ได้ ทุกคน เรามีเรื่องจะบอกอะ อะไรอะ มีข่าวอะไรเด็ดๆอีกอะ คือเรื่องรูปปาร์ตี้ชาบูของนิวกับครูแบงค์ เราเป็นคนทำขึ้นมาเองแหละ รูปจริงมันเป็นแบบเนี้ย เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด แล้วแกทำทำไมวะอิม มันมีเหตุผลของมันอะ มันเล่าให้ฟังแล้ว ซึ่งก็เข้าใจมันนะ มันขอโทษแล้วก็อย่าไปรื้อฟื้นเลย ไม่ได้ว่าจะชม มันดีช่วงนี้กำลังเบื่อเบื่อ เวรกรรม โหแกเนี่ย เสพติดดราม่าตลอดเลย เพลาๆบ้างนะชบาแก้ว เอ๊ะ แก้มแก้ว โทษโทษ ชบาแก้วเฉย ทุกคน ยังหาแว่นอีกเหรอ ว่าแต่มีใครเห็นแว่นตาเราหรือยังอะ จริงๆทุกคนก้มหน้ามองแต่แชทเชื่อฉันเถอะ พูดถึงเรื่องแว่น ฉันนึกได้ จริงเหรอ จริงเหรอ เจอแว่นเราแล้วเหรอ ที่ไหนอะ ไม่ใช่เรื่องแว่น <laughs> นี่มันเป็นหัวไชเท้าหรือเปล่า แต่เป็นเรื่องรูปถ่าย แกจำได้ไหมว่าถ่ายรูปนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ จำได้ดิ วันที่ 31 มีนาคม ชัวร์ปะ ชัวร์ก็วันนั้นเป็นวันเกิดเราเองอะ พ่อเราเลยให้ตังไปตัดแว่นใหม่ HBD ย้อนหลัง นะ รู้สึกกับคุณ ฉันชอบสติกเกอร์มันจัง ฉันเอาไปทำสติกเกอร์ไลน์ได้ไหม อยากได้จัง แล้วจำได้ไหมว่ามันกี่โมงอะ จำเวลาเป๊ะๆไม่ได้อะ จำได้แค่ว่าน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆ ปริศนาทุกอย่างคลี่คลายแล้ว เฮ้ย ยอดนักสืบจิ๋วมาว่ะ ผิดเรื่องแล้ว อ้าว เป็นคินดาอิจิไหม อะไรยังไง ดูดิ คาบบ่ายวันนั้นอะ มีคนโดดเรียนอยู่2คน คือแว่น แล้วก็นิว คิดถึงกระดาษเช็คชื่อแบบนี้จัง <laughs> เมื่อก่อนใช้ไอ้นี่ไงเก็บตังค์เพื่อน เก็บตังค์ห้อง แปลว่านิวมาโดดเรียนไปกับครูแบงค์จริงดิ โอ้ my gosh สรุปแกทำจริงๆเหรอนิว ไม่อยากจะเชื่อ นิวมาอธิบายดิ หลักฐานเรื่องเวลามันใช่อ่ะ ดิ้นไม่หลุด นิวมันอาจจะไปธุระที่อื่นหรือเปล่า ฟังมันก่อนไหม แล้วทำไมมันไม่ตอบอะไรเลยอ่ะ นั่นดิ ไม่พูดอะไรสักหน่อยเหรอ ยอมจำนนต่อหลักฐานแล้วมั้ง บ้าบอแล้วพวกแก นิวไปหาหลักฐานมายืนยันเลยนะ บ่ายวันที่31มีนา แกโดดเรียนไปไหน ถ้าตอบไม่ได้ แสดงว่าไปเข้าโรงแรมกับครูแบงค์จริงดิ เออ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ พวกเราจะเตะออกจากกรุ๊ป และไล่เตะแกไปรอบโรงเรียนเลย สงสัยคงต้องไปดูรูปภาพของแว่นอีกที ในภาพอาจจะมีเบาะแสอะไรที่บ่งชี้เรื่องเวลาที่ซ่อนอยู่ก็ได้อะ จงหาช่วงเวลาที่ถูกต้องของรูปนี้เหรอ โอ้เต็มหน้าเลยฮะ นี่ไง ร้านนี้ เปิด แต่บอกว่าวันนี้ ขออภัยวันนี้เปิดถึง 15 นาฬิกา ยังเปิดอยู่ก็แสดงว่ายังไม่ถึง 15 แล้วหนึ่ง ต้องไม่ใช่ 15 แน่ๆ มีอย่างอื่นอีกไหม อิตาเลียโน่ เปิดทุกวัน 10 ถึง 14 นาฬิกา แล้วก็ 16 ถึง 22 แต่ตอนนี้ร้านปิดอยู่ <gasps> ได้เวลาที่แน่นอนของ ร้าน <laughs> ได้เวลาที่แน่นอนของภาพแล้วนะคะ ถ้าสังเกตจากเวลาเปิดปิดร้านอาหารกับร้านกาแฟในรูป มันจะมีช่วงเวลาเดียวเท่านั้นที่ร้านกาแฟเปิดแต่ร้านอาหารปิด ช่วงเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเท่านั้น <laughs> ยอดนักสืบ เดี๋ยว ยอดนักสืบจิ๋วยอดนักสืบนิว ไม่รักไม่ต้องมาแค้ไม่ต้องมาดีกับฉัน <laughs> ยังไปเอาความฉลาดมาจากไหนอะ คิดตามเฉยๆยังมึนเลย งั้นถ้านิวหาหลักฐานยืนยันได้ว่าช่วงเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาของวันนั้นมันอยู่ที่อื่น ก็แปลว่ามันบริสุทธิ์ เอาเลยนิว แกต้องพิสูจน์มา อิม สอนแล้วใช่ไหม อย่าบูลลี่ความโง่ของเพื่อน เออ โทษโทษ ลืมตัว นิว แกไปหาหลักฐานมายืนยันสิว่าวันนั้นแกสอบซ่อมภาษาไทยอยู่ มีรูปเลิฟคลิปเคิร์ฟอะไรถ่ายไว้บ้างปะ ใครมันจะถ่ายคลิปตอนสอบซ่อมวะ บ้าปะ ฉันว่ามันทำ มันบ้าถ่ายรูปจะตาย ซื้อลูกชิ้นปิ้งเฉยๆมันยังถ่ายคลิปไว้เลย อ้าว สรุปเป็นข้อดีซะงั้น
ทุกคนตอนนี้เรามา ส่งงานแล้วนะ
น่าโคตรเนียน
อาจารย์นอนอีกแล้ว นอนเก่งมาก บ้านอยู่เลยมานอนมะเนี่ย เป็นพยานให้ด้วยนะส่งงานละ
หมอขู่แล้ว แต่แบบนี้ดีนะงานหายจะได้แบบว่าฉันถ่ายไปแล้วนะว่าฉันส่ง
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
นี่มันเฉลยอังกฤษนี่หว่า
<laughs> นี่สาเหตุที่ได้เต็มใช่ไหม
สาม
ไม่ใช่ได้เต็มนี่ได้ท็อป
รอดแล้วเทอมนี้ โอ้ย
ม.6 เหรอ
เธอทำอะไรอ่ะ
ทำไมม.6 ข้อสอบมันยังมีภาษาไทยปนอยู่วะ
เปล่าค่ะอาจารย์หนูมาส่งงานที่อาจารย์สั่งไว้อะค่ะ
นี่ไง 4:30 น.
เอาวางไว้ตรงนั้นแหละ ส่งเสร็จแล้วก็รีบไป
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่าจะยืนยันเวลาของนิวได้เหรอ มันอยู่อันสุดท้ายหรือเปล่า นี่ไงนี่ไง แชะ นี่ไง ตอน 14:30 น.นิวยังอยู่ที่ห้องพักครูอยู่เลยอะ นี่ไง ไม่ใช่นิวจริงๆด้วย เพราะถ้าตอนบ่าย 2:30มันยังอยู่ที่ห้องพักครู แปลว่ามันไม่ได้ไปกับครูแบงค์ ทุกคนเข้าใจตรงกันนะว่าอีนิวบริสุทธิ์ เฮ้ย โล่ง รอดไป เดี๋ยวนะ ถึงมันไม่ได้ไปกับครูแบงค์แต่มันแอบดูข้อสอบไง <laughs> น่าทำไมถึงได้ท็อป ทำไมไม่เอามาแบ่งกันบ้างอะ จิงโจ้มาเต็มเลย ใจเย็นๆสิ โกรธคือโง่ โมโหคือฉันเนี่ย เฮ้ย งั้นก็ต้องขอบคุณแว่น ไม่งั้นพวกเราก็คงเข้าใจนิวผิด แต่ที่วุ่นวายกันไปหมดก็เพราะไอ้แว่นเอารูปมาแชร์มั่วซั่วไม่ใช่ไง <laughs> แล้วมันหาแว่นเจอหรือยังอะ แว่นนะหาไม่เจอ แต่เนี่ยมาหาหมอแล้ว แล้วรอให้ทุกคนช่วยหาแว่นไม่ไหวก็เลยมาหาหมอ รอคิวตรวจตาทำเลสิกอยู่เนี่ย ว่าจะเลิกใส่แว่นละ วุ่นวาย จะได้ไม่ต้องทำหายอีก เยสไม่ต้องใส่แล้วแว่นเหล่ท่อสุด แล้วนี่ส่งรูปใครมา คิ้วเชี่ย รูปเราเองอะ สรุปไม่รู้หรอว่าเพื่อนหล่อ <laughs> โอป้าเกาหลีมาก ยิ้ม ฉันยกครูแบงค์ให้แก ไม่เอาแล้ว no ฉันเห็นก่อนจ้ะ แว่น แว่นกันใหญ่ เดี๋ยวไอ้นี่ด้วยเหรอ ขอโทษนะนิว เราเข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้วอ่ะ ขอโทษที่โวยวายและพูดไม่ดีใส่นะ แต่ว่าคราวหลังถ้ามีโพยข้อสอบก็น่าจะบอกกันบ้างนะ นิวก็รู้ว่าเราก็โง่อังกฤษเหมือนกันน่ะ เดี๋ยว <laughs> เราต้องพากันเรียนสิไม่ใช่พากันโง่ ขอโทษด้วย นี่ไม่ใช่นิวอ่ะ มุกอะไรอีกเนี่ยไม่ขำนะ นี่ก็ไม่ขำ แล้วตอนนี้นิวอยู่ที่ไหนอะครับ ถ้ารู้สิหามาเล่นบ่ อยากรู้เหมือนกันอะ งั้นมาช่วยกันตามหานิวดีไหม ไม่นิวแปลกก็เราแปลกไม่ยอมโทรเข้าเครื่องตัวเองกันทั้งคู่เลย <laughs> แค่นั้นก็ได้โทรศัพท์คืนแล้วอ่ะ มันรู้ตั้งแต่อยู่ในลิฟต์ใช่ปะมันกดลิฟต์กลับออกมา มันก็โทรหากัน มันก็น่าจะเจอกันนะ ห่างกันไปไม่ถึง10นาทีเลย ไม่ถึง5นาทีด้วย จบตอนที่1แล้ว เก่งมากเลยค่ะที่พยายามสืบหาความจริงท่ามกลางข่าวลวงต่างๆ จนตอนนี้คุณก็ได้รู้แล้วว่าโทรศัพท์ที่คุณบังเอิญหยิบสลับมานั้นเป็นของหญิงสาวที่ชื่อนิว และหนทางที่คุณจะได้โทรศัพท์คืนคือคุณต้องร่วมมือกับเจเพื่อตามหานิวให้พบ หลังเล่นไปแล้วมาลองวัดกันสักหน่อยว่าคุณรู้หรือไม่ว่าข่าวไหนเป็นข่าวจริงข่าวปลอม เขาน่าจะเฉลยนะคะ เพราะว่า ตอนแรก เราเล่นไปแล้ว เราปัดตามเดิมก่อนก็แล้วกัน อันนี้เราบอกว่าเป็นข่าวจริง ข่าวนี้แชร์มาจากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ถ้าไปค้นหาเราจะพบว่าเป็นหน่วยงานราชการที่มีอยู่จริงเชื่อถือได้ ที่เราบอกนะคะ เราเลยเคยเห็นข่าวนี้อยู่นะบุริงอ่ะ นี่เราตอบว่าเป็นข่าวปลอม นะถูก เขาบอกว่าข่าวปลอมเนื่องจากต้นกำเนิดข่าวเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาหลายปี ไม่ตรงกับวันที่โพสต์ และภูเขาไฟด้านหลังก็ไม่ใช่ที่อินโดนีเซีย แต่เป็นภูเขาไฟชื่อเอตนาในอิตาลี อันนี้เราถูก แต่เราผิดข้อหนึ่งใช่ไหมตอนนั้น อันนี้เราตอบว่าเป็นข่าวจริงนะ ผิดอันนี้นี่แหละ ข่าวปลอมเนื่องจากว่า URL แหล่งที่มาของข่าวเป็นการปลอม แหล่งข่าว ดังโดยคำว่าข่าวสด ใช้เลข0แทนตัว O เพื่อสร้างความสับสนเนี่ยตอนแรกเราปัดว่าเป็นความจริงเพราะว่าเราคิดว่ามันคือสำนักพิมพ์ข่าวสดนะคะ เพราะมันเป็นเลข0มันไม่ใช่ตัว O แล้วก็ต่อไปอันนี้เราบอกว่าข่าวปลอม เนื่องจากเนื้อหาข่าวไม่ได้ระบุแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือ นี่เราบอกเป็นข่าวจริงเพราะมีลิงก์แหล่งที่มา ถูกต้วม โอเค คุณแยกแยะข่าวจริงข่าวปลอมได้เก่งมาก ขอเรียกว่าท่านอาจารย์ โอเค ก็ไปจริงแล้ว บ๊ายบาย